มา อ่ะ
สวัสดีจ้า มาจ้ามากินไข่กุ้งกันเลย
เอา ซื้อหยังนี่มันซื้อหยังนี่จ้ะ มันซื้อหยังลูก
บอลู
เอาคือสิบ่รู้ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินซูชิแม่นบ่เขาเอิ้นซูชิบ่จ้ะ
จ้า
อืม มา สาวปลาขออนุญาตราดวาซาบิ คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋าอืม อืม อืม ว้า กินลูก
แม่คือก็ ใส่อันนี้กินโลด
อืม
แม่จะใส่
มันเป็นหยัง
จะมาติ
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย อ่ะจิ้มตรงนี้เลย
อ่ะ อ่ะ เออโอ้พี่น้องน้ำตาไหลเลย สาวปลานี่บ่ถือกันเลยกับวาซาบินี่ เนาะ ไปเนาะถือบ่
ก็ถือ
บ่ถือก็เด้เนาะ ห่อจ้ะ น้ำซอสราดนิดหน่อย มันจะเค็มอู้ หลายเติบอยู่
อืม
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะมา โอ้โอ้โอ้ อืม อืม
อืม
แผนกอ่อนอัว ได้ปะ ปาดมา อือหือ
อื
อืม
ม หายไม่ตั้งแต่ อืม ดูจ้ะจ้ะ อืม
ใส่จ้ะ ปาดพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยสดบ่ได้เด้อเข้ม อืม อืม เอา เอาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไปได้มาจากงานงิ้วงานงิ้วอีหยังก็เปียก
งานเหมียวปลาโปง
งานงิ้วปลาโป่งอยู่เชียงยืนจ้ะพี่น้องจ๋าได้มาสิบชิ้นเนาะจ้ะก็กินอันนั้นอันนี้อีจิกออกจอกไปก็อิ่มแน่ละจ้ะพี่น้องจ๋า คือจะกินจังไดผู้จังคือจะกินซูชิจ้ะพี่น้องเอ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์
กดจ้าให้ได้จ้ากาสวัสดี จ้า